นั่น พูดน่ะทั้งปลาคอทั้งปลาดุก โอ้ยตายหมดเลยหายใจบ่ได้ โอ้ ปลาคอก็มีปลาดุกก็มี หายใจบ่ได้ นี่ดุก ดุกสอง พี่ ดุกก็ไอช่อน โอ้ สวัสดีครับ อันว่าสุขีมันเสมอมันดอกเครือเก่าพี่น้อง นะครับขอให้หายโศกเศร้าบ่มีมือที่สุขใจเพิ่นว่า <laughs> นะครับหลังเทศกาลสงกรานต์พี่น้องนะครับสงกรานต์ผ่านพ้นไปนะครับ ช่วงสงกรานต์ยากนะครับบ่ได้มีเวลาหาอยู่หากินให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้นะครับ หลายคนถามหาทอร์นาโดนะครับกับบังกับไอ อ่าเอียงก่อจันนะครับ ส่วนจันนี่ตอนนี้เนี่ยคือเป็นอาหารปวกไปหมดแล้วพี่น้อง นะครับทิมไว้บ่ได้เลยปวกนี่โพดพวกบังโง่บักแตง นะครับ เหลือเหลือแต่นี่ละเหลือแต่ทอร์นาโดผมนี่ละนะครับทอร์นาโดนะครับว่าจะมาเฮ็ดหมองป่าอยู่หมองป่าใครช่วงนี้ก็ ฝนเริ่มลิ้นเริ่มย่อยลงมาเทหนึ่งสองเที่ยแล้วล่ะย่อยลิ้นซื่อๆบ่ตกจักเทื่อนะครับไอ้ซ่าอยู่บึงกาฬทั่วมาบอกว่าตกคักตกแน่ว่าสั่นทั้งสกลนครกับพ้องเดี๋ยวพ้องกัน นะครับตกคักตกแน่ขี่ไล่แต่ทางพ้นท้องนี่ละ พอแรกง่ายมาบ้านปีบางหันก็แรงแปรตาย <laughs> นี่แหละพี่น้องห้วยหกหกหาหมองแปลนก็บ่พอ นะครับธรรมดานี่อ่าทอร์นาโดนี่มันต้องใส่หมองหมองเป็นแปลนนะครับห้วยเป็นแปลนแล้วก็มาเฮ็ดหมองหกให้มันมันสิเข้ามาซ่อนมาซ่อนนะครับแต่ตอนนี้คือหมองแปลนนี่หาบ่มีเลย เต็มไปหมดมีแต่หญ้านะครับ แต่ก็สิมาลองเบิ่งนะครับเอามาลงใส่ไว้นะครับเป็นเสียนอนกินนะครับสองมือสามมือจังมาเบิ่งจังไม่เอ่อจังมาคอยเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดพี่น้องจังมาเบิ่งกันบ่ได้มายามคู่มือคือเบ็ดดอกบ่ได้ทายเงียนะครับใส่ถิ่มไว้นี้เหลือกะคันเพิ่นบ่จมอันนี้กะพอได้เหลือยามกินอยู่นะครับหามันหมานเหลือสิมาลองเบิ่งครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังไดครับ หาหมายบ่พอ อึ๊บ นี่มาหาขุดใส่น้ำมูนี่ละ หกไปมืดอรดพี่น้องจนบ่มีหม่องบ่มีหม่องใส่ ผมก็เลยว่าสิมาลองลงใส่นี่ละ นะครับจังไดเขาก็มีไว้แล้ว นะครับว่าสิมาขุดหลุมขุดหลุมขุดหลุมขุดหม่องขุดร่องขุดรอยไว้นี่ละ นะครับจังไดมันมีอันนี้ไว้แล้วมันมีไอ้ อิหยังก็มีรอบใหญ่ไว้แล้วนะครับเห็นสิบ่ใส่กับพัน พันเสียดายซะดอกว่านอนถิ่มอยู่ซื่อๆไอ้หนูเขากระลอกเขาหนูเขา กัดขาดมืด เลยว่าสิมาหาหม่องใส่เบิ่ง หามันมีหม่องมีบอล ของเบิ่งนี่ละ เมื่อคนนี่เตี้ยปัญหาคือคนพี่น้อง มนุษย์สิหลาย นี่มันขุดหมองขุดบ่วง ขุดใส่ไว้ พอได้ลอยมายาม ความจริงแล้วมันต้องห้วยเป็นแปลนหนองเป็นแปลน เอาผมใส่แล้วล่ะพี่น้องนะครับ ผมใส่แล้วพี่ ใส่แล้ว นะครับการใส่บางคนลืมเพิ่นสิถามว่าใส่จังไดวิธีใส่ว่าซั่น นะครับใส่ก็วางไว้รถพี่น้องวางไว้ซื่อๆนี่ละ นะครับเอาให้เอาให้ทั้งนามันนี่นี่เห็นบ่พี่น้องทั้งนามันนี่จูกับเออพอดีกับผิวน้ำพอดีหรือต่ำกว่าน้ำก็ได้ มุดลงไปในน้ำพุ่นละทั้งนามันนะพี่น้อง นะครับ ข้างหน้านี่เปิดได้เป็นแปลนบ่ให้มีหยังได้พี่น้องข้างหน้านี่บ่ให้มีหยัง นะครับส่วนข้างหลังมันนี่ ข้างหลังให้มันเขินๆน้ำจักหน่อย บ่ได้พี่น้องเห็นบ่ ข้างหลังผมให้มันเขินน้ำจักหน่อย นี่ ข้างหลังให้มันเขินน้ำจักหน่อยเพื่อหยังไม่ทันว่าเพื่อห้าปลามันเข้าพี่น้องมันจะได้หายใจได้นะครับ ของข้างหน้านี่เปิดให้เป็นแปลน นะครับเปิดให้เป็นแปลนมันจะเข้ามานะครับปลาช่วงนี้มันกำลังสิหา หาหมองอยู่หมองส้นหมองวางไข่ นะครับเหลืออีกหมองนึงบัดนี้เหลืออีกหลังนึงจักสิหาใส่บุคุณนะพี่น้อง เอานะครับเดี๋ยวฮอดมือยามพุ่นละที่ว่าพี่น้องมายามครับ สวัสดียามมาเช้าสวยๆ มาเบิ่งพี่น้องมือนี้มือที่สี่ นะครับมือที่สี่ ที่เฮาอ่า ใส่ลอบไว้พุ่นละนะครับที่เฮาใส่ลอบไว้มือนี้มือที่สี่ นะครับ สองมือแรกมาเบิ่งได้ปลาคอตัวหนึงกับปลาสลิดตัวหนึงพี่น้องแต่บ่ได้ทายให้เบิ่ง นะครับมือนี้มาเบิ่งนะครับหลังจากฝนตก ว่าจะเป็นจังไดมันท่วมหมดแล้วบุ ฝนตกไงเมื่อคืนเนี่ย นะครับพากันได้อึ้งได้หยังได้อยู่ดอกคนน่ะ นะครับแต่กบมันบ่ค่อยได้หลาย กบมันบ่ค่อยออกมันบ่มีน้ำมันน้ำใหม่อยู่ น้ำ ใส่ตืมใส่สาใส่หยังโอ้ดีใจน้ำปูน้ำปลา ดีใจน้ำหน้าน้ำเขา น้ำเขาปะนะดีใจน้ำน้ำต้นไม้พี่น้อง ไปหลังแรก ปลามันติ่งบ่ น้ำก็คือบ่ขึ้นปานใดล่ะ โอ้ปลาสลิดตัวนึง โอ้ยนี่ละปลาสลิดอ่ะ นี่ซะก่อน ซีรี มันมีป่าดี หลังแรกเฝ้าเหรอพี่น้อง ปลาสลิดตัวนึงเข้าไปหันสักก่อน ปลาสลิดนั่น เบิ่งอีกหลังที่สองกันละเป็นยังไง ว่ามันสิมีปลาสันดอกฝนตกแล้วนะ โอ้จังน้อยนี่ก็สิได้ว่านเขาดิพี่น้อง นี่สิเขาสู้ปลายเมษาไปแห้งล่ะ หลังนี้ขนาดเป็นจังได หวยมันหก หวยหกซะแล้วมันบ่ บ่เขาบ่ดีคือหวยเปลี่ยน คันหวยเป็นเปลี่ยนแล้วเฮาเฮ็ดหกให้มันเข้านี่ ได้การเลย แต่อันนี้หวยมันหก โอ้น้ำท่วมตัวนี้แม่ สิได้ใส่ไหมหรือ ใช่ล่ะ โอ้ยน้ำท่วมรอบตัวนี้แม่ น้ำท่วมรอบ นั่น พูดน่ะทั้งปลาคอทั้งปลาดุก โอ้ ปลาคอก็มีปลาดุกก็มี หายใจบ่ได้ เอ้ปลาดุกมีตัวงาม มีตัวงาม ปลาดุกไหมพี่น้อง เฮียปลาดุกอ่ะ หนึ่ง โอ้เสียดาย เฮียปลาดุกอ่ะ สอง ได้สามตัว เฮียปลาคอ สาม โอ้ น้ำท่วมรอบ ในน้ำแท้ๆปลาก็หายใจ เดี๋ยวนะ ปลาก็ต้องการอากาศด้วยกันเนาะพี่น้อง เอาเนี่ยเฮ็ดบังไซแม่ก่อนครับพี่น้อง โอ้ยใส่หมึงนี่แล้วเนี่ยมองข้างๆเนี่ย เอาปกไว้นี่ละ ให้เขาหูว่ามึงนี่เป็นรอบมาสั้น แห้งปกแห้งเสียงเขาแห้งมัก อ่าพี่ละพี่น้อง มึงผลงาน นี่ดุก ดุกสอง พี่ ดุกก็ไอช่อน โอ้ใครไม่ได้ตัวสดๆนะพี่น้องเนาะมึงเนี่ย ใครไม่ได้ตัวสดๆนี่ เอาไปขังไว้เพราะได้ป่นได้ลาบเนี่ยมา ถือว่าคักอยู่ดอก แต่นี่ มันหายใจบ่ได้พี่น้อง เอา ดีกว่าบ่ได้ เอาไปนึ่งไปปิ้งไป ทอด แล้วก็เปิดสักราชเอาลงมาใหม่ นะครับมือที่สองมือแรกได้ตัวซ้ำนี่ละตัวเดียวมือที่หนึ่งคือปลาสลิดตัวหนึ่งพี่น้อง แต่มือนี้ได้สามตัว นะครับแต่ไปได้สามตัวได้ปลาดุกสองปลาสลิดหนึ่งม้วนเอาอีกอยู่หลังหนึ่งหมดเอาไปหั่นซะก่อนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมโชคดีมีชัยมากกดไลค์แชร์กดแชร์ครับพี่น้อง ที่นี่อย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่งมีกำลังใจสู้ต่อเด้อนะครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปนี่เลยพี่น้องถือแบ็กมาหลายเดือน กลับมากับบ่ทันได้ปากบ่ทันได้เว้าลืมคำบอกคำจ่าเจ้าของนะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับผม